สวัสดีค่ะคุณครูทุกคนนะคะ วันนี้จีจะมาสอนใช้ Smartboard รุ่นใหม่ของเรานะคะ ชื่อว่า Mac Hub Interactive Panel นะคะ วิธีแรกเลยนะคะคุณครูเราจะต้องทำการเสียบปลั๊กไฟนั่นแหละค่ะเสียบปลั๊กไฟถ้าห้องไหนไม่ได้เสียบก็คือคุณครูเสียบให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราจะมากดปุ่ม power ในการเปิดนะคะ ปุ่ม power จะอยู่ปุ่มแรกนะคะ จะมีไฟสีแดงกระพริบกระพริบอยู่ คุณครูก็กดแค่ครั้งเดียวนะคะ ไม่ต้องกดย้ำนะคะ กดแค่ครั้งเดียว แบบนี้ จากนั้นมันก็จะมีโลโก้อะไรขึ้นมานะคะ คุณครูก็รอค่ะ ก่อนจะเข้าหน้าหลักนะคะ Smartboard ของเราสามารถเลื่อนได้นะคะ ถ้าตรงไหนของคุณครูตำแหน่งที่ไม่ได้ตามที่ครูต้องการ ก็สามารถเลื่อนแล้วก็ล็อกขาได้นะคะเนี่ยให้เลื่อนจะมีปุ่มล็อกขาอยู่นะคะDevice Start นะคะนี่ก็คือเป็นหน้าหลักในการใช้งานนะคะนี่คือหน้าหลัก ถ้าอันดับแรกคุณครูต้องการเข้าเน็ตสมมติคุณครูจะเข้าเน็ตนะคะ เราจะไปที่ปุ่ม Setting สีม่วงเมื่อกี้นะคะ Setting Wi-Fi เรามี Wi-Fi ให้เชื่อมต่อนะคะ ชื่อว่าเนี่ย PSU with Smart นะคะ เชื่อมมาอยู่แล้วนะคะนี้ คุณครูเข้ามาก็เล่นเน็ตได้เลยนะคะ PSU with Smart ตรงนี้นะคะ ต่อไป ถ้าสมมุติครูต้องการปิดนะคะ สมมุติใช้งานเสร็จแล้วเราต้องการปิด แต่ก่อนเราจะปิดเรามาเช็คดูนะคะว่า วันนี้เราใช้งานไปกี่หน้าต่างหน้าจอนะคะ จะอยู่ไอคอนที่3นะคะไอคอนที่3อันนี้ไม่ขึ้นเพราะว่าเมื่อกี้จี delete ออกไปแล้วนะคะ สมมุติเราเปิด สมมุติเราจะฟังเพลงนะคะ นี่ โอเคนะคะ เมื่อกี้เราเปิดเพลง ถ้าสมมติเพลงเราดังเกินไปนะคะเนี่ยจะมีปุ่มเมนู ตรงนี้นะคะ อันนี้คือเพิ่มความสว่างของหน้าจอ อันนี้คือปุ่มเปิดปิดเสียง
บ่นอสานี้ สิได้บาย
เรามาฟังตรงไหนคะ เราก็เปิดพอประมาณตรงนี้ ประมาณนี้นะคะ ถ้าเราจะปิดเราก็สไลด์เมนูที่3ตรงนี้ก็สไลด์ นี่คือปิด ทีนี้ครูจะปิดก็คือปิดหน้าจอนะคะในการใช้งานถ้าสมมติคุณครูใช้เป็นคนสุดท้ายในห้องเรียนนะคะ กดปุ่ม power นะคะถ้าสมมุติว่าปุ่ม power เรากดค้างแบบนี้ นี่อันนี้ก็คือจะถามว่า shutdown หรือเปล่าถ้าเรายังไม่อยาก shutdown ก็กด cancel ระหว่างเรียนถ้าเราจะพักหน้าจอนะคะกดปุ่มแค่ครั้งเดียวอันนี้คือการพักหน้าจอแล้วก็กดปุ่ม power อีกหนึ่งครั้งเมื่อกี้หรือว่าเอามือแตะก็ได้นะคะ แต่อยากโชว์แป๊บนึงนะคะอยากโชว์ก็คือปิดแป๊บนึงแล้วก็เคาะ เอาแม่ไม่มานะคะแล้วก็ถ้าเราจะปิดก็กดค้างไว้นะคะแล้วก็ shutdown ตรงนี้ การ shutdown มี2แบบนะคะครูที่ปรึกษารบกวนแนะนำเด็กๆนะคะก็คือ shutdown ตรงนี้1ครั้งแต่ปลั๊กเราจะไม่ถอดนะคะให้คุณครูที่ปรึกษาแนะนำเด็กๆว่าให้กด shutdown หลังเครื่องหนึ่งครั้งนะคะก็คือจะอ้อมมาหลังเครื่องตรงนี้จะอยู่ข้างสาย power เลยนะคะจะมีปุ่มสวิตช์เปิดปิดตรงนี้อยู่นะคะก็กดปิดอีกครั้งหนึ่ง ก็คือการปิดเรียบร้อยนะคะประมาณนี้ โอเคค่ะนี่คือการเปิดปิดเครื่องการใช้งานเบื้องต้นนะคะขอบคุณค่ะ ต่อไปจะเป็นการเชื่อมต่อกับ iPad นะคะคุณครูท่านใดที่มี iPad นะคะคุณครูจะเห็นว่าด้านหน้าเราไม่มีสายเลยค่ะ ไม่มีสายให้คุณครูเลยนะคะเดี๋ยวเราจะแสดงวิธีการทำให้ว่ามันเชื่อมต่อยังไงนะคะข้อดีของเครื่องนี้นะคะมันจะมีตัวที่ชื่อว่า dongle wireless นะคะซึ่งเราได้ทำการเชื่อมต่อให้เครื่องนี้เปรียบเสมือน hotspot ในการปล่อยสัญญาณให้กับคุณครูนะคะแต่การที่คุณครูจะเชื่อมต่อกับเครื่องนี้ได้หนึ่งคุณครูต้องดาวน์โหลดแอปที่ชื่อว่าอะไรครับคุณ
Make Hub Connect ค่ะ
MacHub Connect ดูหน้าตานะคะหน้าตาจะเป็นสีฟ้าฟ้า MacHub Connect แบบนี้นะคะวิธีการดาวน์โหลดก็เหมือนการดาวน์โหลดทั่วๆไปนะคะจากนั้นคุณครูดาวน์โหลดเสร็จคุณครูมาดูที่เครื่อง Smartboard ค่ะของเราว่าปล่อย hotspot หรือยังทำการเปิดหรือยังนะคะ อันนี้ตอนแรกอาจจะปิดอยู่แล้วเราก็เปิดนะคะ ชื่อ hotspot ของห้องนี้ชื่อว่า room 330คุณครูก็สังเกตใน Wi-Fi ของตัวเองค่ะมันมี room 330 ขึ้นมาไหมนะคะ
นี่นะคะ
ถ้ามีก็จิ้มลงไปเลยค่ะ รหัสผ่านคืออะไรคะรหัสผ่านคุณครูดูจากตรงไหนก็ตรงนี้ค่ะ password นะคะเราจะตั้งให้มี รหัสเดียวกันทั้งหมดนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8แต่คุณครูอย่าบอกเด็กนะคะตรงนี้ โอเค เดี๋ยวลองดูครูเฟิร์นเชื่อมได้หรือเปล่านะคะ
เชื่อมได้แล้วค่ะ
ให้เขารู้ด้วยค่ะให้เขารู้ด้วยเขาไม่เชื่อเรา
เชื่อมเลยนะคะ room 330
ทีนี้มันยังไม่ไปที่หน้าจอนี้เลยค่ะทำยังไงเอ่ย
เราก็กลับมาที่ Make Hub นะคะ ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะคะ แล้วก็กดเข้าไปเนาะมันก็จะให้ใส่เชื่อมกับเครือข่ายเดียวกันก่อนป้อนรหัสการเชื่อมนะคะ ตัวนี้
รหัส 6หลักคุณครูเอามาจากไหน เอามาจากไหนเอ่ยนี่
ด้านบนเลยค่ะ
ตรงนี้นะคะ
อ่า
303817
โอเค ทีนี้มันจะมีให้แชร์หน้าจอนะคะ แล้วก็คุณครูก็กดเริ่มได้เลยค่ะ กดเริ่มนะคะ ให้เลือกอันแรกนะคะ Broadcast ค่ะ
Broadcast จิ้มลงมาเลยค่ะ
แล้วก็เริ่มถ่ายทอดนะคะ โอเคค่ะ
จะมาอยู่ที่หน้าจอนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราให้ทุกคนเปิด YouTube ดูนะคะเปิด YouTube ดู ที่หน้าจอนะคะ ไปที่เมนูเมื่อกี้ นี่
Head and Shoulders 2 in 1
ไหนไหนอะไรอะ
ชาบูโหลที่พลัสอันนี้เลยบอลเซอร์ไพรส์ซิ่งแข่งกันแล้ว
โอเค อ๋อจิ้มไม่ได้นะคะตรงนี้ต้อง
ต้องไปจิ้มที่ iPad
มาจิ้มที่หน้าจอนะคะ
เสร็จสิ้นแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
ก็กลับมาที่ Make Hub ค่ะ แล้วก็มันจะมีให้
ปุ่ม power
หยุดนะคะ เป็นรูปปุ่ม power ตรงนี้ก็กดตรงนี้ได้เลย เรียบร้อยค่ะ มันก็จะหยุดแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะสำหรับการเชื่อมต่อ dongle wireless กับโน้ตบุ๊กนะคะที่คุณครูจะใช้ในการเรียนการสอนในห้องเรียนนะคะ ตัวนี้เรียกว่า dongle wireless นะคะเปรียบเสมือนตัว hotspot ในการปล่อยสัญญาณนะคะ ครั้งแรกในการใช้ของคุณครูนะคะ มันจะมี2ส่วนแบบนี้นะคะ อุปกรณ์ ส่วนที่1จะเป็นตัว Mac Hub เลยนะคะ ที่เป็นหัวเป็น Type C แล้วก็เป็นตัว USB นะคะ ในการเชื่อมต่อกับจอครั้งแรกนะคะ เราต้องถอดหัวนี้ออกมาก่อนนะคะ แบบนี้ให้เป็นหัวแบบ Type C นะคะ เราก็เดินมาเชื่อมต่อนะคะ ตรงที่จอมันจะมีคำว่า in คุณครูก็เสียบเข้าไปนะคะ ปุ๊บมันจะเป็นขึ้นไฟสีฟ้ากระพริบอยู่นะคะ ที่หน้าจอมันบอกว่า config dongle นะคะ ให้รอ ถ้าเสร็จแล้ว config success เสร็จแล้วก็กดโอเคนะคะ อันนี้คือเป็นการเชื่อมต่อกับจอนะคะ เสร็จแล้วคุณครูก็ถอดออกมานะคะ จากนั้นเอามาประกอบหัวนะคะ ให้เป็น USB ในการเชื่อมต่อกับโน้ตบุ๊กของเรา อันนี้คือโน้ตบุ๊กนะคะ เสียบเข้าไปรอประมาณแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมันจะขึ้น config config แบบนี้นะคะ Content Desktop อันนี้เลือก Desktop ก็ได้นะคะ แล้วก็กด Preview Preview เราก็ดูว่าเราต้องการแชร์ Click to share นะคะ กด Click to share เราจะเห็นว่าหน้าจอของเราจะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาใช้ ในจอ Smartboard แล้วนะคะ เราสามารถคลิกได้เลยในนี้นะคะเราก็กดการเราก็กดลบลงมาก็ได้นะคะ อันนี้เป็นการฉายหน้าจอสไลด์ถ้าต้องการฉายเราสามารถกดได้เลย ทีนี้ความสามารถของมันก็คือเมื่อเรากดในนี้ของเราก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะคะ ดังนั้นลูกเล่นที่เราเล่นในกระดานนะคะ มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปในโน้ตบุ๊กด้วยนะคะ สมมติ นี่คือการเลื่อนสไลด์ในนี้นะคะหน้าจอเราก็จะเปลี่ยนไป อันนี้คือประมาณนี้นะคะ ถ้าคุณครูอยากออกจากหน้าจอนะคะ เราก็มากดหยุด ตรงนี้ได้นะคะ ตัว Make Hub Connect ตรงนี้ กด stop นะคะ stop เหมือน stop share เฉยๆนะคะ หน้าจอก็จะกลับสู่โหมดปกติ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ